สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางกับแอดจอยด้วยจ้า สวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเนาะจ้าสวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทางหน้าช่อง YouTube ด้วยกันทุกคนทุกท่านที่ เข้ามารับชมแนวทางและให้กำลังใจกับแอดจอยจ้า สำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายวันที่ ยี่สิบห้า เดือนสี่จ้า วันอังคารมาพบกับแนวทางของแอดจอยพารวยเช่นเคยจ้า สำหรับผลของวันที่ ยี่สิบสี่ วันจันทร์จ้าเดี๋ยวมาเบิ่งผลย้อนหลังกันก่อนเนาะ ผลของวันที่ ยี่สิบสี่จากกับนิเคอิรอบเช้ารอบบ่าย รอบเช้าเด่นวิ่งรูดอยู่ที่เก้ากับแปด ผลของรอบเช้าจะบนออกหกสามเก้า สามเก้านี่จับคู่เข้าไปตัวเน้นเต็มๆที่เก้าสาม รอบเช้า บนจ้าเอาเด่นเก้าวิ่งรูดเก้าของเฮามาจ้า ล่างออกศูนย์สองรุดไปจ้า สำหรับรอบบ่ายเด่นวิ่งรูดอยู่ที่ห้ากับสี่ ผลของรอบบ่ายบนออกสามหาสองหาสองให้จับคู่เขากันไปตรงๆจ้าห้าสองตรงตรง สำหรับรอบบ่ายบนเนาะจ้าเด่นห้าวิ่งรูดหาของเฮามาจ้า สองตัวล่างรอบบ่ายออกหนึ่งห้าโอ้โหหนึ่งห้าจับคู่พลาดไปเนาะจ้าจับคู่ให้หาศูนย์มาหาหนึ่งเนาะเอาเด่นหาวิ่งรูดหาของเฮาเด้งจ้าสำหรับสายวิ่งสายรูดของเฮาเต็มเต็มคาราเบลบนล่าง สำหรับรอบบ่ายเนาะจ้า สำหรับผลสรุปนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายของวันที่ยี่สิบสี่ค่ะตามนี้เลยเนาะจ้ายินดีกับ เอฟ ซี ยินดีกับคนที่ตามแนวทางกับแอดจอยด้วยเนาะจ้าสำหรับสายหุ้นของเฮาถือว่าโอ้โห ได้เฮได้กรีดได้โดดกันไปเนาะสำหรับวันที่ยี่สิบสี่มื้อนี้เนาะจ้ะโอ้โหเต็มเต็มคาราเบลจ้ะเขาเต็มเต็มบนล่างเนาะจ้ะเดี๋ยวมาตามต่อกันของวันที่ยี่สิบห้าวันอังคารกันเลยจ้า ตามต่อรุ่นต่อกับนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายวันที่ยี่สิบห้าเนาะจ้ะแนวทางของเฮามื้อนี้สิปังหรือบ่ปังสิ เดินต่ออีกหรือบ่ค่ะอันนี้ก็ต้องรอลุ้นกันอีกที่หนึ่งเนาะจ้าแอดจอยให้เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะจ้ะถ้ามักถ้าชอบตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านเนาะจ้ะแนวทางอ่ะ แนวทางตัวเลขอาจสิมีเข้าบ้างหลุดบ้างปะปนกันไปเนาะถ้ามักถ้าชอบตามเนาะจ้ะถ้าบ่มักบ่ชอบก็ บ่ว่ากันเนาะจ้ะสามารถปล่อยผ่านได้เนาะจ้า อ่าแนวทางปังๆขนาดนี้อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยเนาะจ้ะเข้ามากับฝากกดติดตามที่สำคัญกะกดกระดิ่งไว้ด้วยเนาะจ้ะเพื่อจะได้ บ่พลาดแนวทางของแอดจอยเนาะจ้ะแนวทางดีๆมีให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ ทุกวันจ้าบ่ว่าสิเป็นฮานอยนิเค ฮั่งเส็งลาวพัฒนาแนวทาง รัฐบาลไทยเนาะจ้า สำหรับวันที่ยี่สิบห้านิเคอิรอบเช้ามื้อนี้เด่นวิ่งรูดอยู่ที่เก้ากับแปด อ่ะตัวเดิมเนาะเก้ากับแปดตัวเดิมของวันที่ ยี่สิบสี่เนาะจ้ะ เด่นเก้าวิ่งรูดเก้าจับคู่มีเก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าห้า เก้าหก เก้าแปด สำหรับเด่นแปดวิ่งรูดแปดมีแปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดหก แปดห้า สำหรับรอบบ่ายอยู่ที่ห้ากับสี่ ห้ากับสี่เมื่อวานนี่ก็ห้ากับสี่เนาะสำหรับรอบบ่าย แนวทางค่อนข้างไปตัวเดิมๆเนาะจ้ะเด่นห้าวิ่งรูดห้าจับคู่มีห้าศูนย์ ห้าสาม สำหรับคู่เด่นรอบเช้ารอบบ่ายเนาะจะสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและ รอบบ่ายเนาะจ้ะ ห้าสี่ ห้าหก ห้าเก้า สำหรับเด่นสี่วิ่งรูดสี่มีสี่หนึ่ง สี่สอง สี่หก สี่เก้า สี่ศูนย์ เขาตัวใดแบบใดสามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปสู่เอสจอยฟังได้เลยเนาะจ้ะหรือว่าพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดมีคำถามก็ สามารถเขียนไว้ใต้คลิปได้เลยเนาะ สำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้า รอบบ่ายเน้นอยู่ที่ สี่สองกับสี่ศูนย์ เด่นห้าวิ่งรูดห้าเน้นอยู่ที่ห้าสาม กับห้าเก้า สำหรับรอบเช้าเน้นอยู่ที่เก้าสอง เก้าแปด เด่นแปดวิ่งรูดแปดเน้นอยู่ที่แปดหกกับแปดห้า สำหรับนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายของวันที่ยี่สิบห้ามื้อนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะจ้ะค่ะประมาณนี้ตามนี้เนาะจ้าอันนี้ขึ้นอยู่กับความมักความชอบเนาะจ้ะถ้ามักถ้าชอบตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านเนาะจ้า เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยเนาะจ้า ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้ด้วยเนาะจ้า หรือว่าพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ๆเนาะถ้าบ่เข้าใจหมองใดก็สามารถรับชมย้อนหลังได้เลยเนาะจ้ะแอดจอยบ่มีกลุ่มเนาะจ้ะถ้าเกิดว่าติดตามรับชมแนวทางของแอดจอยก็คือ ตามนี่อย่างเดียวเนาะจ้ะตามช่อง YouTube นี่อย่างเดียวเนาะจ้ะอันนี้แอดจอยบ่ได้ทำกลุ่มขึ้นเนาะ ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านเนาะจ้ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า